จะมาทำชากันนะคะ
พวกนี้เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นหมดเลย ส่งประกวดเกรดที่ ceremonial grade อะไรพวกนี้
ลองได้ไหม
โอ้ยอร่อยมากคนลุกอ่ะ
ขนลุกเลยไหม
ขนลุกเลย
ขนลุกจริงๆขนลุก
เออแบบ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านชาเขียวเปิดใหม่แถวแถวเอ็มควอเทียนี่แหละ เป็นชาเขียวที่น้องเขาอะบินไปดูเองถึงอุจิถึง kyoto เลย น้องเฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่กิน chef's table อะเยอะมากๆ แล้วคือนางเวลาไปกิน chef's table ใช่ปะคือนางจะไม่ได้แบบไปกินแล้วก็จบ คือนางจะชอบแบบเก็บ detail เล็กๆน้อยๆของแบบพวก chef's table อะแล้วก็เอามาทำให้ร้านเนี้ยมันแบบแปลกใหม่ เป็นร้านชาเขียวที่ค่อนข้างแบบไม่น่าจะมีคนเคยได้ไปอะไรแบบนี้มาก่อน เรามีเพื่อนร่วมทริปของเราเป็นจำนวน 6 คนด้วยกันวันนี้ ป๊ากับแม่ไปเจอกันที่นู่น มินนี่ อันนี้นะคะศิวพาสเราจะได้เห็นศิวพาสในวิดีโอที่แล้วมาแล้วนะคะ ชอบชาเขียวไหมปกติ
ชอบมากชอบมาก
ชอบเนาะ
เป็นคนไม่กินกาแฟ
มันเกี่ยวอะไรวะ
ก็กินชาเขียวได้ไง
อ๋อ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยจ้า ร้านตั้งอยู่ที่โครงการพิมาน 49 ทุกคน เดินทางง่ายสะดวกมาก มีที่จอดรถด้วย ไม่ได้มีแค่ชาเขียวอย่างเดียวนะ มีเค้ก มีขนมหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะมาทำชากันนะคะ ก็อันนี้นมอุ่นนะคะ เทนมอุ่นลงไป ชวบ แล้วเขาบอกว่าให้คน ก็คือคนนมอุ่นจนแบบ ไม่เห็นว่าเป็นก้อนๆอ่ะ อันนี้นมเย็นนะคะ ชวบ จะถ่ายอันนี้นะ อุ๊ย เย็นมากเลยอ่ะ อันเนี้ย
อ๋อเขาแช่มาทั้งแก้ว
เอานะคะ
อ่า แล้วก็รอ
รอให้มันเย็นนิดนึง <laughs> โอ้อันนี้ดีมาก อันนี้เข้มเลยเธอต้องชิม
อร่อย
อร่อยเนาะ นี่ชิมอันนี้ จะชิมอันนี้ ว้าวกรอบๆเฮ้ยหอมเนาะ
กรอบมากนี่คะกินยัง
อะไรอ่ะวาฟเฟิล
ไม่ใช่แป้งวาฟเฟิลนะ แต่เป็นแป้งครัวซอง
ใช่มันคือแป้งครัวซอง
อืม
อันนี้นะคะ คือชาอูจิแบบผสมน้ำเปล่า คือมันจะมีหลายๆ base เนาะ แต่ว่าบัมมาเป็นคนที่ไม่ชอบหวาน จะไปดูกันว่ามันหวานไหม
เหมือนเขาใส่น้ำตาลไปนิดใส่ไซรัปไปหน่อย
อืม
จริงๆไม่ได้จริงจริงๆต้องใส่
หอมหอม อุ้ยอันนี้คือ
อ๋อเหรอแม่
ปริมปริม
นี่ดีนี่ดีนี่ดี
นี่ดี
เฮ้ย มันไม่หวานอะแต่มันหอมอะหอมหอมหอม
อ่ะเธอลองดิ
หอมอะไรไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้จะพูดว่าอะไรเราไม่รู้จัก เราไม่รู้จักกลิ่นนี้อะแต่คือมัน
มันหรือว่า
ดีไหม
ก็คือคนดีอ่ะ มันก็หวานนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หวานมากขนาดนั้น
เอออันนั้นไม่มีใครเท
มันมีความนมนมนะ เฟิร์สแบบแนะนำเมนูไหนที่สุดที่แบบพลาดไม่ได้
ถ้าน้ำก็จะแนะนำเป็นตัวพวก winning ตระกูล winning award แต่ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่ถ้าเป็นพวก ขนมก็ ตัวมัทฉะโรก็ถือว่าดีนะ
มันไม่เหมือนร้านชาเขียวทั่วไปยังไง
ก็แน่นอนเราชาเขียวที่เราใช้อะเราใช้วัตถุดิบพวกนี้เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นหมดเลยตัวเครื่องดื่มเนี่ยเราก็ใช้ในเกรดที่ดีกว่า standard ก็คือเป็นพวกเกรด
อืม
ส่งประกวด ceremonial grade อะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่
อืม
bakery grade หรืออะไรพวกนี้ใช่
ทั่วไป เออ อืมเราแบบได้ข่าวว่าไปบินไปเอง ไปดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บินก่อนหน้านี้บินไปญี่ปุ่นปีหนึ่งก็สองสามครั้งก็ไปตามหาชาตลอด
ไปดูชาเปล่าไปเที่ยว
ก่อนโควิดนะก่อนโควิด
ใช่ ก็บินไปพวกอุจิไปอะไรพวกนี้
อืม
ใช่ขนมเราก็ทำเองหมดครับส่วน พวกนี้ก็เชฟ bake สดๆที่ร้านเลยก็คือทำวันต่อวันเท่านั้น
อืม เอ้ยมันหอมมากเลยนะเว้ยไอ้แบบไอ้โครซองที่ทำเป็นวาฟเฟิลอะ
อ๋อใช่ก็คือมันคือครัวซองแล้วเรามากดพิมพ์
ใช่ปะ อืม
ก็คือมันก็จะ เหมือนกับมีเป็นแป้งชั้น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 แล้วก็มีเนยไอศครีมมัทฉะมาให้เราไหม
อย่างมีโฮจิชะ
เดี๋ยวให้เขาเอามาให้เรา
โอเค thank you นะคะ
เย่
ไอ้ข้างบนเนี่ยแบบมันแบบหอม หอมราสเบอร์รี่มันไม่ได้แบบ
ชีสเค้กมันละลายไปเลยในปาก
มันละลายไปเลย ตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะแข็งแข็งกว่านี้ไง
อืม
ใช่คิดว่าแบบมันจะที่ตาม
อืม
ว่า
ตอนแรกทำหน้างงพี่ครับงง
อืม
ใช่
มันไม่แข็งเลย
อยากให้แม่ได้ชิมอ่ะแม่สั่งอย่างนี้ป่ะ
อยากให้แม่ได้ชิม เพราะว่าแม่เป็นคนที่ชอบกินชีสเค้กมาก แม่ชอบกินมากๆนะต้องมาชอบที่สุด
อันนี้ไม่แข็งเพราะว่า
How was it เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดใช่ไหม
ใช่
มันละลายอ่ะ
นี่แหละ
ทำกินอีก
นี่แหละเหรอ
ต้องเนื้อนี้เลยลูก
เออเห็นไหมว่าแม่ต้องชอบแบบนี้เพราะว่าเนื้อมันไม่แข็งเหมือนที่นู่นเนาะมันแบบ
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
ละลายเลยอ่ะ
เป็นตัวครีมชีสแล้วก็ลิ้นจี่แล้วก็เป็นตัวกุหลาบครับ
น้องเฟิร์สแอบกระซิบว่าสวนตรงเนี้ยจะเปลี่ยนทุกๆ season ด้วยนะ
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะต้องจ้าง Tea Master มา calibrate ชาในทุกๆล็อตที่สั่งมาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะเพราะว่ามันจะรสชาติไม่เหมือนกันแต่ละล็อตแต่ละปีอย่างเงี้ยก็เลยจะต้องมา calibrate เพื่อที่ว่ารสชาติมันจะได้เป็น main หลักของร้านนี้อะไรเงี้ย calibrate แปลว่าอะไรพี่ครับ
Calibrate แปลว่าการ การปรับเปลี่ยน การเปรียบเทียบ การ ผสมผสาน การ QC ไง เออ
จริงๆถูกตั้งแต่อันแรกแล้วนะ
อ้าว
ไม่ต้องมีผสมผสาน
เดี๋ยวนะ สรุปอันแรกพูดว่าอะไรนะ
ปรับเปลี่ยน <laughs> ก็คือปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
ก็คือ overall แล้วอะทุกคน
อ๋อ ยังไม่ได้
แนะนำมากๆเลยนะ ทุกคนน่า จะชอบกัน เพราะว่าคือเชฟเอยอะไรเอยเขาแบบเป็นเชฟที่เคยทำโอมากาเสะหรือว่าเป็นคนที่แบบจบเบเกอรี่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำงานที่อเมริกาอะไรแบบนี้มาด้วย ถ้าทุกคนได้มาทุกคนน่าจะแบบชอบความ unique ของแต่ละเมนูมากๆนะคะ แล้วก็สนุกดีนะมันเหมือนแบบมันมีอะไรให้เราทำอะเหมือนแบบเราคนเองได้ คือแนะนำว่าให้มากันหลายๆคนนะคะ <laughs> เพราะว่า คือราคาก็แบบ ราคาก็จะเหมือนค่อนข้างสูงตามแบบคุณภาพเนาะแต่ไม่ได้สูงขนาดแบบเอื้อมไม่ถึงอะก็คือประมาณแบบ100ถึง300บาทประมาณนี้อร่อยมากๆคืออร่อยทุกเมนูเลยจริงๆเนาะ คือแต่ละเมนูมันจะแบบ มีความชัดของมันอะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ย รู้เลยว่ากูเอาอะไรลง
อะไรอะพี่ครับ
พี่ครับ
กระเป๋ามันร่วง
กำลังจะ bye bye เลย
bye bye ธรรมดาโลกไม่จำ
ช้อนเชิญจานอะไรออกมาหมดเลยตอนนี้รู้หมดแล้วว่ากูมันทำอะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Love so fine 좀 더 가까이 다가와서 나의 품 안에 기대 언제나 내 맘에 I think I'm in love with you.